จากข่าวหน้าหนึ่งในหนังสือพิมพ์ในทีวีในโลกออนไลน์หรือเหตุการณ์จริงที่ประชาชนคนไทยกำลังได้ประสบและได้รับผลกระทบอยู่ หลายๆคนเรียกปรากฏการณ์เช่นนี้ว่าสถานการณ์วิกฤตชาติเกิดมาไม่เคยพบเคยเจอ
อาเกิดมาจนถึงขณะนี้แล้วนะอายุห้าสิบกว่าแล้วเนี่ยอาก็เพิ่งจะเจอกับรัฐบาลชุดเนี้ยซึ่งอาก็อยู่ไม่ได้ อยู่ไม่ได้มันเดือดร้อนไปหมดเพราะนั้นถ้าเผื่อเราสามารถที่จะร่วมใจเทใจเรารู้ทุกอย่างแล้วอาคงไม่ต้องอธิบายอะไรมากนะคะเชื่อว่าทุกคนทราบแล้วว่าบ้านเมืองเป็นยังไงประชาชนทุกคนต้องร่วมมือร่วมใจกันค่ะทุ่มเทชีวิตจิตใจช่วยให้รอดพ้นไปให้ได้
เมื่อเจอวิกฤตที่หนักเพิ่มขึ้นเรื่อยๆบุคคลหลายกลุ่มที่เรียกตัวเองว่าเป็นผู้รักชาติทั้งหลายจึงมีวิธีในการแสดงออกถึงความรักชาติในรูปแบบที่แตกต่างกันแต่มีเหตุผลเดียวกันคือความรัก
แตกแยกกันเป็นฝักเป็นฝ่ายเป็นเสื้อแดงเสื้อเหลืองอะไรพวกนี้ไม่มันไม่ถูก ป้าเองนี่ไม่ได้เป็นเสื้ออะไรทั้งนั้นแต่ว่าป้า เป็นเสื้อของในหลวง เรารักในหลวงค่ะ รักกันมาก เสียสละชีวิตเพื่อพระองค์ท่านได้ ป้าพูดแล้ว
นี่เป็นหนึ่งเสียงของประชาชนคนไทยคนหนึ่งที่แสดงถึงความสุดจะทน จนทนไม่ไหวที่จะต้องออกมาแสดงพลังตามสิทธิในรัฐธรรมนูญท่ามกลางความคิดเห็นที่หลากหลายของคนในสังคม
ในอันดับแรกนะคะเราก็ต้องมองก่อนว่า ทุกคนมีสิทธิ์และพื้นที่ในการแสดงออกความคิดเห็นในสังคมประชาธิปไตยที่เรากำลังพูดถึงอยู่นะครับแต่ ในส่วนตัวเราคิดว่าในฐานะที่เรากำลังเป็นเยาวชนเนี่ยแล้วก็เราเป็นผู้นำนักศึกษาในองค์กรของเราเนี่ยเราก็มองว่าการแสดงออกของแต่ละคนค่อนข้างที่จะ มีการแสดงออกที่แตกต่างกันตามความคิดของตัวเองทั้งนี้เรายังคงไม่เห็นว่า ไม่มี หน่วยงานไหนหรือสิ่งไหนออกมา support ความรู้สึกของบุคคลที่ยังไม่แสดงออกความคิดเห็นฮะทั้งนี้การไม่แสดงออกความคิดเห็นอย่าง ตัวใน สถาบันการศึกษาเองหรือตัวเยาวชนเองเนี่ยก็ไม่ได้หมายความว่าเราไม่ได้รักชาตินะเพียงแต่ว่าวิถีการดำเนินความคิดหรือวิธีการแสดงออกของแต่ละคนเนี่ยค่อนข้างที่จะแตกต่างกันณวันนี้ถามในย้อนย้อนถามในทางกลับกันนะครับว่าสิ่งที่เขากำลังออกมาแสดงว่าเขารักชาติเขาพยายามให้เห็นว่าเขาเป็นกลุ่มที่รักชาติเนี่ยณวันนี้มีใครเคยถามมุมของคนที่ยังไม่ได้ออกเสียงหรือยังว่าเขารักชาติหรือเปล่านะในมุมนี้เราคิดว่าคงจะต้อง มีสักกลุ่มหนึ่งหรือหน่วยงานหนึ่งเนี่ยออกมาแสดงเห็นว่าการที่เราไม่ได้ออกไปแสดงออกไปอยู่ในกลุ่มองค์กรหรือออกไปเป็นกลุ่มม็อบเนี่ยไม่ได้หมายความว่าเราไม่ได้รักชาตินะฮะเพียงแต่ว่าเรามีวิธีการรักชาติในแบบของเราณตอนนี้เราเป็นเยาวชนเรากำลังจะเป็นกำลังที่ดีของชาติในอนาคตเรากำลังจะรักชาติในแบบที่ใช้ความครีเอทีฟใช้ความรู้ใช้ความสามัคคีที่มีอยู่ใน นักศึกษาหรือใช้ความสามัคคีที่อยู่ในองค์กร
สำหรับทรายนะคะทรายว่า ถ้าถามความเห็นว่าเหมาะสมไหมทรายว่า อาจจะมันขึ้นอยู่กับมุมมองของแต่ละคนนะคะว่าเขาจะเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยแต่ว่าถ้าลึกๆแล้วเนี่ยของทรายอ่ะทรายก็ไม่ได้เห็นด้วยซะทีเดียวกับการที่กลุ่มต่างๆออกมาแสดงออกแบบนี้นะคะ
ในแต่ละกลุ่มก็มีข้อเรียกร้องมีสิ่งที่ตัวเองต้องการในการออกมาเรียกร้องที่แตกต่างกันไปนะคะแต่ว่านอกจากจะเป็น ไม่ใช่เฉพาะเสื้อเหลืองเสื้อแดงหรือว่าหน้ากากขาวก็ยังมีอีกหลายๆกลุ่มที่เขาออกมาเรียกร้องไม่ว่าจะเป็นพวกเรื่องป่าไม้เรื่องที่ดินเรื่องอะไรที่มัน เป็นสิ่งที่เห็นอยู่ทั่วไปในสังคมเรานะคะซึ่งหนูคิดว่ามันไม่ใช่เรื่องที่ผิดค่ะที่เขาจะออกมาแสดงความความคิดเห็นในเรื่องนี้
เมื่อทุกฝ่ายต่างเห็นตรงกันว่านี่คือปัญหาระดับชาติและทุกคนมีสิทธิที่จะแสดงออกถึงความเห็นด้วยหรือขัดแย้งเพื่อช่วยกันหาทางออกในการแก้ปัญหา
ครับคือตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ยนะคณะนิเทศศาสตร์เนี่ยนะฮะก็ได้ มีจุดยืนเนี่ยนะเพื่อประโยชน์ของประเทศชาติและประโยชน์ของประชาชนมาโดยตามลำดับนะครับ ภารกิจอันยิ่งใหญ่นะของนิเทศศาสตร์เนี่ยก็คือในเรื่องของการสื่อสาร นะถ้าหากว่าเราตอนที่เราขึ้นบันไดมาเนี่ยนะครับ ด้านขวามือเนี่ยนะก็จะมีปณิธานของนิเทศศาสตร์นะซึ่งแต่งโดย คุณนวรัตน์พงษ์ไพบูลย์กวีศิไรนะฮะซึ่งให้นิเทศศาสตร์เนี่ยเมื่อปี หนึ่งพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้านะฮะเขาเขียนอย่างนี้ครับว่า เมื่อโลกมืดด้วยอธรรมคุกคามเข็น สื่อต้องเป็นปากเสียงตะโกนกล้า เมื่อโลกมืดมัวมนด้วยมายา สื่อต้องเป็นดวงตาประชาชน นะเพราะฉะนั้นเนี่ยภายใต้วิกฤตการณ์ในลักษณะแบบนี้นะฮะเหมือนกับบทกวีของคุณนวรัตน์พงษ์ไพบูลย์มาโดยตลอดนะครับว่า ปัจจุบันเนี่ยนะฮะ โลกมันมืด นะฮะ ด้วยสิ่งที่มันไม่ถูกต้อง นะมันมาคุกคามมันมา ปิดบังดวงตานะไม่ให้ ความเป็นจริงเนี่ยเกิดขึ้นในสังคม นะฮะเพราะฉะนั้นในจุดยืนของเราเนี่ยก็คือว่า จะเป็นดวงตาของประชาชนได้อย่างไร นะเพราะฉะนั้นเนี่ย เราเองก็มีสื่อนะฮะอยู่จำนวนหนึ่ง นะครับ จะเป็นสื่อเล็กๆนะครับซึ่งจะทำหน้าที่ในการที่จะเป็นดวงตาให้กับประชาชน นะสะท้อนภาพสิ่งที่เกิดขึ้นในสังคมอย่างตรงไปตรงมา นอกจากสะท้อนภาพแล้วเนี่ยนะครับ ก็ยังทำหน้าที่ในฐานะที่จะเป็น หาทางออกให้กับประเทศ นะตรงนี้เนี่ยก็คือเหมือนกับเทียน นะที่จะส่องทางให้กับประชาชน นะเพื่อที่จะแก้ไขปัญหาวิกฤตการณ์ต่างๆที่มันเกิดขึ้นในช่วงระยะเวลาตรงนี้ นะครับ
บรรยากาศณบ้านเมืองเราในปัจจุบัน หลายกลุ่มที่ออกมาแสดงตัวว่ารักชาติ มีหลายคนมองว่าอยากให้ทุกกลุ่มรวมตัวกัน เปรียบเสมือนธนูหลายดอกที่พุ่งสู่เป้าหมายเดียวกัน
ถามผมว่าจะทำยังไงให้เป็นธนูดอกเดียวผมคงตอบไม่ได้หรอกแต่ผมเชื่อว่า เมื่อถึงเวลาเมื่อถึงสถานการณ์หนึ่งหนึ่งเนี่ยนะฮะที่ ทุกกลุ่มทุกฝ่ายเนี่ยนะครับมัน มีความรู้สึกตกผลึกร่วมกันจริงๆเมื่อถึงสถานการณ์นั้นเนี่ยผมเชื่อว่าการรวมตัวกันเป็นหนึ่งเดียวหรือว่าการ เอา ความรู้สึกร่วมจากประเด็นที่ร่วมกันประเด็นที่เล็กที่สุดแต่ใหญ่ที่สุดเนี่ยมันก็จะเกิดขึ้นเองโดยอัตโนมัตินะ
หากความเป็นมาเป็นอยู่และเป็นไปของสังคมไทยในปัจจุบัน จะเป็นสิ่งที่ทำให้คนไทยได้เรียนรู้ร่วมกันแบบพัฒนาการแล้วแล้วก็ คนไทยควรจะก้าวไปหรือทำอย่างไรกันดี
ดังนั้นผมเชื่ออยู่อย่างว่าพลังทั้งหมด เป็นประโยชน์ทั้งสิ้น แล้วก็ที่สำคัญอย่าเพิ่งเกี่ยงกันนะฮะอย่าไปเกี่ยงว่าให้คนนี้ออกก่อนคนนู้นออกก่อนนะคนนี้ทำไมไม่ออกนะให้แต่ละท่านก็ทำหน้าที่ของท่านเลยร่วมกันแล้วก็ออกมานะฮะไม่ต้องไปไม่เราทำในสิ่งที่ถูกต้องก็ทำเลยนะฮะแล้วผมเชื่อว่าทุกอย่างจะเป็นเหมือนเราไปเติมฟางคนละเส้นบนหลังอูฐหลังอูฐก็คือฝ่ายที่ไม่ถูกไม่ต้องนะรัฐบาลเนี่ยถ้าเราเติมฟางคนละเส้นไปเรื่อยๆก็จะมีฟางเส้นสุดท้ายที่อูฐทนไม่ได้ก็จะพังไปในที่สุดนะครับ
การที่สังคมไม่รู้สึกว่าไม่เป็นไรเนี่ยมันทำให้ทุกอย่างมันไม่เป็นไรไง เพราะฉะนั้นถ้าสังคมเนี่ยรู้สึกไม่เป็นไรเนี่ยอันนี้ต้องตั้งคำถามแล้วว่ามาตรฐานจริยธรรมความรู้สึกผิดชอบชั่วดีของสังคมเนี่ย มันตกต่ำมาก เราไม่เคยสนใจว่าเอ๊ะถ้านักการเมืองบอกว่าคอร์รัปชันแล้วมาแบ่งให้ชาวบ้านอ่ะ ชาวบ้านก็เออดีอย่างเงี้ยอันนี้อันนี้มันแสดงว่าเราตกต่ำมากนะ
บทบาททางออกการแสดงพลังรักชาติท่ามกลางวิกฤตอันหนักหน่วงจะมีแสงสว่างรำไรให้มองเห็นหรือไม่ หนทางสู่ประชาธิปไตยที่แท้จริงเป็นเช่นใด คำตอบอยู่ในใจของประชาชนคนไทยทุกคน